อ่าพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ครับผมงานวันนี้ครับผมก็เอาจริงๆก็เป็น first exhibition ของเจมส์ด้วยครับก็คือเอาง่ายก็คือมันเป็นงานนิทรรศการของเจมส์เองก็คือ เจมส์อะครับผมคือด้วยต้องบอกที่ที่มาของงานก่อนนะฮะก็คือ
Isolate Back เนาะ
ใช่ Isolate Black Exhibition First One ครับผมก็มันเป็นเหมือนกับแบบว่ามาจากความชอบของเจมส์เลยครับคือโดยปกติก็คือเจมส์จะชอบวาดรูปชอบเกี่ยวกับงานศิลป์อะไรแบบนี้อยู่แล้วเงี้ยแต่ว่าพอมีแบบพี่ๆแฟนๆหลายๆคนอะไรเงี้ยครับพอเห็นงานผ่านสื่อ
อ่า อืม
เขาก็บอกว่าเออแบบเจมส์ลองจัดแก้วดูสิเจมส์ลองอะไรแบบนี้ดูสิอะไรเงี้ยครับแต่เอาจริงๆก็ ตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณเมื่อสองปีที่แล้วแต่ผมยังรู้สึกว่าแบบเออมันยังแบบยังไม่กล้าที่จะจะจัดแบบว่ากลัวนู่นกลัวนี่อะไรเงี้ย
แต่เราไม่ได้เราเรียนมาทางนี้หรือว่าอะไรยังไงด้วยหรือว่าชอบอย่างเดียว
เออ มีความชอบครับมีความความชอบเคยเรียนอยู่แค่ครั้งเดียวแต่ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบเป็นอะไรนะเป็นประติมากรรมนูนสูงหรือไม่ก็แบบเป็นภาพอ่าบนแคนวาสอะไรเงี้ย
อ๋อชอบ เออ เฮ้ยเราก็เป็นศิลปินนะเออเออใช่ไหมชอบพวกอย่างนี้
ไม่ มันอาจจะเป็นเพราะใช่ครับผมน่าจะเป็นความชอบตั้งแต่เด็กครับผมใช่
แล้วแล้วพอแบบแฟนๆเห็นปุ๊บเราก็เลยเริ่มจากสองปีที่แล้วก็เลยเริ่มแบบหัด เพิ่มมากขึ้น skill หรือไง
ก็จริงๆแบบไม่ได้ ฝึกอะไรเพิ่มมากขึ้นเลยครับมันเหมือนกับแบบว่าเราเห็นสิ่งไหนที่เราชอบหรือว่าความรู้สึกไหนที่เราชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาวาด
อ่า
คือผมมันคือมันด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าเจมส์อธิบายความรู้สึกของตัวเองไม่ค่อยเก่งด้วยคำพูดอะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบเหมือนตัวเองพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็
ก็ express ออกมาเป็นรูปภาพ
วาดรูปมันใช่ครับผมคือมันเป็นอีกทางหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ย เอ้ยมันก็ช่วยแบบเราแบบโล่งเหมือนกันเวลาเราเครียดหรือว่าเวลาที่เรารู้สึกต่างๆแล้วเราอยากที่จะเอามันลงมาในภาพให้เราเห็นอะไรเงี้ยครับผมใช่
แสดงว่าแต่ละภาพที่แบบได้วาดออกมาก็คือเป็นแบบส่วนในความรู้สึกตอนนั้นๆของเจมส์ด้วย
ใช่ครับผมจริงๆภาพทุกอย่างแบบภาพทุกๆรูปเลยครับรวมถึงผลงานไม่ว่าจะเป็นแบบงานคราฟต์งานอะไรก็ตามแต่
อะไรอย่าง
มันเป็นช่วงความรู้สึกของเจมหมดเลยแบบว่าคือถ้างานไหนที่เจมรู้สึกว่าเราเร่งเพื่อที่จะทำอ่ะเจมจะไม่ทำเพราะว่าเจมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นงานที่ต้องทำมาเพื่อโชว์แต่ว่าไม่ได้ทำมาเพื่อ express ความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าวันนี้ที่ที่จัด exhibition นี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นภาพที่วาดมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
แล้วก็หยิบมานำมาโชว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมันก็จะมีแบบเป็นบางบางภาพที่ผมอ่ะเคยแชร์ลงไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผมรู้สึกว่าคือด้วยภาพที่ผมวาดครับมันยังมันจะเรียกสไตล์ว่าเป็น digital painting ครับก็คือมันสามารถที่จะวาดในคอมหรือวาดอะไรแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเราจะปริ้นออกมาเป็นเป็นแค่ไอ้กระดาษ แล้วก็ใส่กรอบมาโชว์อ่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงจะเหมือนรูปแบบทั่วๆไปเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะเอารูปมันอะปริ้นลงใส่ผ้า
อ่า
canvas อะไรเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าก็คือทุกรูปที่วาดนี่คือเราวาดมาแบบเป็นแบบคอม
อ่าใช่ครับผมแบบเป็นดิจิตอลหมดเลยครับผมแล้วก็เอามาลงในภาพ
หมดเลยอะไรอย่างนี้
canvas เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบไอ้มิติของความหนาของผ้าอะไรประมาณนี้ครับผมใช่
อ่า แล้วอย่างอ่า exhibition ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งด้วยอันนี้ก็คือเราเอามาโชว์กี่รูปแล้วเป็นแบบเลือกมายังไงบ้าง
ใช่ครับผมเป็นครั้งที่หนึ่ง โอ้โห ตอนแรกผม ตั้งใจไว้ว่าน่าจะโชว์ประมาณแค่สิบสองรูป แต่ว่า แต่เอาไปเอามาก็โผล่มายี่สิบเลยครับเพราะใช่ครับคือจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วประมาณ
ยี่สิบเลย
เจ็ดแปด รูปอะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงเวลาที่เราคิดว่าจะจัด exhibition อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องเร่งงานเราจะต้องเผางานอะไรเงี้ยครับก็แบบทำเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
อ่า แต่เราก็คือมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีช่วงเวลาที่เราอยากจะแบบทำในส่วนของตรงนี้แล้วเราก็ทยอยทำแบบทำมาตลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เลือกมายี่สิบภาพที่จะมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาเลยหรือว่ายังไงเอ่ย
โหเอาจริงๆถ้าภาพเหรอจริงๆมันพูดเป็นปีไม่ได้เลยพี่
หมายถึงว่ารูปที่รูปที่แบบนานที่สุดอะเริ่มเออที่เอามาโชว์อะก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
คือคือเหมือน นานที่สุดเหรอครับ อ๋อ คือเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับจริงๆอ่ะมีรูปที่เริ่มตั้งแต่เมื่อประมาณแบบน่าจะน่าจะห้าหกปีที่แล้วแต่
อ๋อมีตอนนั้นด้วยมา
ใช่ครับคือมันก็จะมี draft เก่าที่เราเคยวาดไว้แล้วเราก็เอามาวาดใหม่
อ่าเพิ่มเติม
ในสไตล์ที่แบบว่าเราเพิ่งวาดในสองพันยี่สิบสี่เนี่ยครับคือผมอยากจะให้ทุกคนแบบว่าแบบจริงๆแล้วแต่ละรูปอะครับมันจะมีคำถามคือผมจะตั้งชื่อของรูปเป็นคำถามเพื่อที่จะให้ทุกคนได้
อ่า
remind กลับกลับไปว่าแบบสิ่งที่คุณเห็นนะวันนั้นอะไรประมาณนี้มันแบบว่าก็อย่างเช่นแบบเออคุณยังจำได้ไหมว่าสิ่งที่คุณชอบที่สุดคืออะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าแบบว่า
อ่า เราก็ให้โจทย์ตัวเองเนอะในการทำ
ใช่ครับคือ คือแบบว่าถ้าจะตั้งเป็นชื่อเรื่องผมไม่สามารถที่จะตั้งได้เพราะว่าการที่เราตั้งเป็นชื่อเรื่องในเอ่อในความรู้สึกเจมส์เนี่ยเจมส์รู้สึกว่ามันเป็นการที่เราบีบหัวข้อแล้วอะเพื่อที่จะให้เขาจัดว่าอ๋ออันนี้มันสื่ออันนี้นี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าการที่เราตั้งเป็นคำถามมันสามารถที่จะหาคำตอบแบบในความคิดของแต่ละคนได้มากกว่า
อ่า อ่า อ่าแล้วก็เป็นแบบเรื่องของความรู้สึกมาตอนตอนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็ค่อนข้างจะ emotional หน่อยแต่ละรูปอะไรเงี้ยครับ
แล้วนิทรรศการเนี้ยค่ะจัดเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงบอกนิดนึง
อ๋อ ครับผมก็นิทรรศการนะครับผม Isolate Black Exhibition นะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับจัดที่ Union Mall ชั้นห้านะครับผม Studio ห้าหกอ่าเวลาประมาณรอบแรกนะครับผมวันที่สิบหกรอบแรกเที่ยงจนถึงสองทุ่มเลยซึ่งตอนนี้ก็
ก็คือวันนี้เลย
ใช่ครับผมจนถึงวันที่ยี่สิบครับผมแต่ว่าตอนนี้บัตรโซเอาแล้ว
วันนี้เลย อ่าโซเอาทุกรอบเลย
ใช่ครับผม
โหเจมส์
ใช่ <laughs> ไม่ใช่พี่เอาไม่ใช่ครับผมแต่ว่าอ่าใครที่อยากจะ walk in มาก็สามารถ walk in ได้แต่ว่าก็สามารถ add ผ่าน ไลน์ แอดได้
อ่ายังมีโอกาสยังมีโอกาส
ผ่าน ไลน์แอดของ Isolate ได้ครับผมเพื่อที่จะมาบอกว่าเออเดี๋ยวรอบนี้คนไม่ได้มาประมาณนี้อะไรเงี้ยคุณสามารถมา walk in ได้อย่างเงี้ย้
อาจจะเพิ่มได อะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่ครับอาจจะเพิ่มได้ครับผม
โอเคหรือว่าจะแบบว่าโอ๊ยหมดโอกาสแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ ไม่แบบจริงๆแบบว่าคือหลายๆคนนะครับผมพี่ๆแบบพี่ๆแฟนคลับด้วยอย่างเงี้ยบางคนไม่สามารถมาได้แต่ก็แบบว่าเออแบบเหมือนซื้อบัตรแล้วก็แบบว่าเออแบบให้เพื่อนมาช่วยแบบมาเอาแบบแบบคือจริงๆจะมีของที่ระลึกด้วยครับผมแบบของที่ระลึกหรือไม่ก็
อ๋อ
merchandise อะไรอย่างงี้ใช่ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณจริงๆ
อ่า เออและที่สำคัญอยากรู้ว่า รูปเหล่านี้เราจะเอาไปแบบประมูลด้วยหลังจบนิทรรศการยังไงคะ
ใช่ครับผม ก็จริงๆอะครับผมอ่ารูปทุกรูปแล้วก็งาน craft ทุกๆอันนี้ครับคือจะเปิดประมูลหมดเลยแล้วก็หลายๆคนถามว่าจะประมูลในราคาไหนนู่นนี่
อ่า อ่า
ผมคิดเป็นราคาทุนหมดเลยเพราะว่าแบบจริงๆแล้วมันก็อาจจะ
ทุนสูงหรือเปล่า
ทุนสูงไหม ถามว่าทุนสูงไหมสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้าคุณภาพของงานที่ออกมามันคุ้มคุ้มทุนซึ่งตอนแรกอะ
ราคาทุนเนี่ย อ่า ต้องมาดูเออ
ผมคิดเหมือนพี่เลยพูดแพงจังวะ <laughs> แพงมากเลยอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกรู้สึกว่าเออแบบจริงๆแล้วเราอยากจะทำขึ้นเพื่อแบบจะสนองนิดของตัวเองกับพี่ๆแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า แต่จริงๆคืองานศิลปะมันก็วัดเรื่องของมูลค่ากันยากเนอะเพราะมันเป็นชิ้นเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยากมากครับพี่ ยากมากครับ คือผมเถียงกับทีมเลยคือทีมเหมือนจะตั้งเลยว่าแบบเราลองตั้งราคาดูไหมหรืออะไรเงี้ยซึ่งผมบอกว่าผมไม่สามารถตั้งตั้งได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผม
เออเออ เออก็เรียกว่าเกิดว่าใครแบบได้ชิ้นไหนๆไปก็คือมีแค่ชิ้นเดียว
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับผม
ด้วยโอ้คุณลูก
ใช่ครับผมคือ
จะสู้เขาได้ไหมเนี่ยเราเอาไป <laughs> เออ
<laughs> พี่จะไปบิดเหรอพี่จะมาบิดเหรอนั่นแหละครับผมแล้วก็รายอ่าแล้วก็ตัวรายได้ส่วนหนึ่งครับผมของงานนี้ครับผมก็จะไปบริจาคให้กับอ่ามูลนิธิเด็กอ่อนในเอสลัมใช่ครับผม
อ่า
เขตคลองเตยครับ
แล้วทำไมเราถึงเลือกเป็นที่นี่คะ
คือผมรู้สึกว่าคือด้วยความที่เราเป็นคนที่จะเอ็นดูเด็กเล็ก
อ่า
มากๆอะไรเงี้ยจะชอบเอ็นดูเด็กเล็กแล้วก็คือเรารู้สึกว่า คือในความรู้สึกเจมส์เจมส์รู้สึกว่าทุกคนไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ใช่แบบเด็กก็ไม่ได้ผิดที่จะเกิดแล้วก็บางบางคนก็อาจจะมีสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยต่อเขาอะไรเงี้ย
โอกาสไม่เท่ากัน
ใช่ครับผมผมเออผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากจะให้เขา
เราก็ได้ยื่นโอกาสนี้ให้เขาด้วย
ใช่ก็คืออยากจะให้เขาแบบว่าเราอาจจะไม่ได้ช่วยเขาแบบเป็น long term อะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้ช่วงนะเวลานั้นแบบเขามีช่วงเวลาที่เขาเติบโตมาได้แบบดีๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่า อันนี้คือเราจะเริ่มเอ่อประมูลกันหลังจบเลยหรือว่าอะไรยังไง
อ๋อเราจะเริ่มประมูลช่วงวันที่ยี่สิบครับก็คือช่วงประมาณสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มครับของวันที่ยี่สิบก็คือ
อ่า
เราจะโชว์สองรอบเช้าของวันที่ยี่สิบก่อนแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็คือจะเปิดประมูลกันโดยที่เอ่อทุกคนสามารถมาประมูลได้คือไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยแบบร่วมชมงานแล้วหรือว่าคนที่อ่าไม่ได้คือไม่ได้มาซื้อตั๋วหรืออะไรก็ตามแต่สามารถมาร่วม
ประชุมเอ้ยประมูลกันที่นี่ที่นี่เลย
ใช่ครับผมก็สามารถมาร่วมประมูลได้ตรงลานนี้หมดเลยใช่ครับผม
อ่าก็คือเจมส์จะมาด้วย
ใช่ครับผมจริงๆก็แบบว่าก็จะมีแบบพี่เจิ้นด้วยครับที่เป็นพิธีกรคือเขาก็อาสาที่จะมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
ขอพี่เจนด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอหลังสัมภาษณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีจะเข้าไปแบบดูรูปเนอะเดี๋ยวน้องเจมส์แบบว่าอาจจะอธิบายแล้วก็พูดถึงอะไรพวกนี้กันด้วยนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะงั้นพี่อยากให้ฝากอีกรอบนึงเนาะที่จะแบบว่าเผื่อเผื่อใครที่แบบมีบัตรแล้วก็มาแล้วก็คือใครที่แบบ
ครับผม ได้เลยครับ ได้เลยครับผม ได้เลยยินดีมากๆครับ
walk in ก็ลองดูว่าคือจะสามารถเข้ามาดูได้ไหม
ครับผมโอเคครับอ่าเอ้ยผมขอคำถามใหม่อีกรอบได้ไหมครับ
คำถามพี่ไหม
โอ้ใช่ แบบว่าที่
ฝากอ่ะว่าฝากว่านิทรรศการนี้เนอะอย่าลืมมากัน
อ๋อฝากโอเคได้ครับ อ๋อฝาก โทษทีพี่
พี่ถามพี่ถามเยอะไปเองขอโทษ
โทษทีครับโอเคครับผมเอ่อก็ยังไงก็ขอฝากนิอ่าฝากด้วยนะครับผมกับ Isolate Black นะครับผม Exhibition ครั้งแรกนะครับผมครั้งที่หนึ่งตื่นเต้นมากก็ยังไงก็มาเจอกันนะครับผมวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับผมที่ Union Mall ชั้น ห้า นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อ่าซื้อบัตรไม่ทันหรืออะไรก็ตามแต่สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ใน ไอ จี ของ Isolate Black นะครับเผื่อแบบว่าจะประชาสัมพันธ์แบบมีรอบ walk in อะไรประมาณนี้ก็
อ่า
stand by ด้วยครับขอฝากด้วยครับ
อ่ะเจมส์อันเนี้ยบอกว่าเป็นครั้งที่หนึ่งแสดงว่าจะต้องมีครั้งที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม จริงๆก็มีแบบคุยๆกับทาง Union Mall ไว้บ้างครับผมว่าอาจจะ
อ่า เพิ่มรอบ
อาจจะปีหน้า
ปีหน้ามีครั้งมีครั้งที่สองสามสี่ไปเรื่อย
ไม่ ใช่ครับผมซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง Union มากๆนะครับผมแบบจริงๆคือหลายๆคนก็ช่วยเยอะมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ
ๆแล้วตอนนี้คือแบบเราก็แบบโอ้โหทำหลายอย่างเนอะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะมามีตรงนี้ด้วยมาเป็นแบบ artist แบบวาดภาพอะไรพวกนี้ด้วยอันอื่นๆยังไงบ้างคะแฟนๆรออยู่
ครับผม ก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ครับผมที่จะที่จะ
มีอะไรอีกบ้าง
on air เดี๋ยวต้องรอติดตามรายละเอียดว่าภายในปีนี้หรือว่าภายในปีหน้าของเรื่อง Zomvivor ครับผมใช่หลายๆคนน่าจะเห็นตัวอย่างกันไปแล้วว่าแบบทุกคนน่าจะเดาบางคนก็เดาถูกว่าแบบเอ้ยคนนี้เล่นเป็นคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่
อ่า อ่าเออมีคนเดาถูกแล้วมีคนเดาถูกแล้ว
ใช่ บางบางคนก็ถูกแล้วบางคนก็แบบเออฉีกเกิน
เขาเดาของเจมส์ถูกหรือเปล่า
คำตอบของเจมมีคนทายถูก
อ่า
ใช่
เอาแล้ว
ว่าแบบเอออาจจะทำสวนบ้างอะไรเงี้ย
เขาสู
<laughs> มีพี่มีแบบว่าเอ้ยเป็นเภสัชหรือเปล่าแบบเป็นแบบคณะเกษตรหรือเปล่าอะไรต้องรอติดตามดูครับแต่สนุกมากๆจริงๆ
อ่า อ่าฮะอ่ะ
ครับผมแล้วก็อีก part หนึ่งก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพลงครับคือจริงก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมว่าอาจจะเร็วๆนี้เพราะว่าแบบ
อุ๊ยเร็วๆนี้แล้ว
ใช่ครับจริงๆกับ
ตอนนี้ขั้นตอนไหนขั้นตอนไหน ตอนนี้อยู่ตอนไหน
ถ้า ถ้าเป็นไปได้แบบเป็นไปได้ที่แปลว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็อาจจะประมาณ อ่าก่อนสิ้นปีนี้ใช่ครับผมแต่ถ้าชัวร์ๆเลยแบบไม่ขายฝันก็อาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าต้นต้นปีอะไรประมาณนี้ครับจริงๆแล้วเพลงนี้ก็
อ่า ไม่ไ
จริงๆก็ซุ่มทำมาสองสามเดือนเลยครับก็แบบว่าก็แบบทำกับทีมอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นแนวไหนคะเป็นแนวไหนเพลงที่จะปล่อยเพลงแรก
ก็แบบว่าเออเคยโพสต์ spoil ลงไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็น feel เหมือนกับแบบว่าหลายๆคนอาอาจจะบอกแนวได้ไม่ถูกอาจจะเป็นแบบว่าหลายๆคนน่าจะรู้ว่าแบบเจมเป็นคนแบบชอบชอบแบบ feel feel ไหนชอบแบบแบบว่า taste ไหนอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็น
อ่า
feel นั้นเลยครับใช่
อาจจะได้ลุ้นว่าจะเอาไปฟังช่วงเทศกาลไหนไง
โอ้โห จริงๆเหรอเพลง
อาจจะร้องพร้อมเพลงคริสต์มาสได้หรือเปล่า
ผมว่าเนื้อหามันไม่น่าได้ <laughs> มันจะมีความแบบว่าจริงๆด้วยความเพลงมันก็จะมีความแบบว่าเป็นตัวผมเองนี่แหละครับแบบว่าที่แบบ feel แบบว่าแบบ feel แบบอ่าอาจจะแบบค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนู่นนี่นั่นหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกของผมผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้มันแบบ represent แบบทั้งตัวเราและความชอบของเรามากที่สุดครับ
เป็นตัวเองมาก อ่า
ใช่
อ่ะ อ่ามีซีอัปเดตซีรีส์ Zombie Survivor แผนของปีหน้า
แผนของปีหน้า
ของเจเออยังไงบ้างคะเพราะว่าชอบทำหลายอย่างเลย
โหจริงๆแผนของปี จริงๆแผนของปีหน้าก็มีเยอะมากเหมือนกันครับผมใช่เอาจริงๆก็ยังมีเรื่องที่แบบเปิดเผยไม่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็
อันที่อยากรู้เลยที่เปิดเผยไม่ได้อยากรู้
<laughs> ก็แบบผมอะคือผมอะได้ได้ยินมาว่าเออแบบอาจจะอ่าเดี๋ยวต้องอ้าวมันพูดไม่ได้อะแต่ก็อ่า feel feel แบบเพลงเพลงนี่แหละครับใช่ครับผมใช่ก็เดี๋ยวอาจจะรอดู
<laughs> อ่ารอ รอรอ
ครับ
เราใช่นะ
<laughs> ผมแบบ ผมไม่ได้ไม่รู้ว่ามันพูดได้เยอะมากแค่ไหนก็นั่นแหละครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากที่จะแบบบอกมากสุดก็น่าจะเป็นเรื่องเพลงกับงาน exhibition นี่แหละพี่เพราะว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ผมแบบ
ได้เลย
จริงๆแล้วไม่เขาเขายังไม่ให้บอกด้วยซ้ำพี่ไอ้เรื่องเพลงแต่ผมแบบขอแบบเออขอปล่อย
อ่า
beat นิดนึงได้ไหมอยากให้แฟนๆได้รู้
ก็ก็คือเดี๋ยวปีปีนี้ก็คือมีเพลงแรกและ exhibition แรกและปีหน้าลุ้นต้องมี exhibition สองและเพลงต่อๆไป
อ่าใช่ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
โอเค โอเคเนาะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
โอเค ขอบคุณครับ โอเคได้เลยครับเอออันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรวม
ค่ะ อ๋อจะเอาน้องเข้ามาด้วย
ยกบอสมาถ่ายรวมมา
แนะนำแนะนำเจมแนะนำได้เลยนะ
ได้ครับผมโอเคครับ
อ๋อ
เอ่อคนนี้คือน้องสาวผมส่วนคนนี้คือเพื่อนของผมครับคนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะมา อ๋อ
เจมส์
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
เจมส์
อ๋อเหรอโอเคได้ครับโอเค
โอเคก็คือมาช่วย
ได้ครับ โอเค
แนะนำแนะนำได้เลยค่ะเขามาช่วยทำอะไรกัน
อ๋อ อ่าครับผมก็อ่าก็ทีมของผมนะครับจริงๆก็มีมากกว่านี้แต่ว่าคนที่เป็น head หลักก็จะเป็นนี่ครับน้องหยกเป็นน้องสาวของผมครับผมส่วนนี้ก็น้องโบ๊ทครับ <laughs> เป็นเพื่อนผมเอง ใช่ครับผมเราก็จริงๆก็เราก็ช่วยกันมาตั้งแต่อ่า Black Daisy แล้วใช่ครับผมใช่แล้วพอมาทำงาน Exhibition จริงๆมันก็เป็นความคิดของเจมส์แต่ว่าเจมส์ก็รู้เจมส์ก็รู้สึกว่าก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้
ต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันแบบต้องขอแบบว่าต้องขอแรงจากทุกคนด้วยอะไรเงี้ยช่วยกันตัดสินใจช่วยกันแบบคิดเกี่ยวกับการขายตั๋ว หรือไม่ก็คิดเกี่ยวกับแบบว่าคอนเซปต์ของงานว่าควรจะวางเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ครับผมใช่ ก็ยังไงก็ขอฝากพวกเราทั้งหมดเลยจริงๆก็แบบ ทุกๆคนในทีม Isolate Black เลยครับผมขอบคุณมากมากๆเลยครับ
ฝากด้วยครั
ฝากด้วยคร
บ
ับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูป
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันได้
เข้ามาไหมเดี๋ยวต่อย
ได้ได้ได้โอเค
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม พี่ส้มเดี๋ยว โอเคข้างล่างนะคะ โอเคใช่ไหมพี่เพราะว่าเขา โอเคครับ ขอฝั่งนี้นะคะหนึ่งสองสาม กดเผื่อด้วยเด้อกดเผื่อด้วยเด้อ
รบกวนสามคนรบกวนสามคนข้างหน้างานดีกว่าค่ะ เดี๋ยวย้ายไปถ่าย
ใช่ครับผม
เราไปนั่งงาน
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บของเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เก็บบรรยากาศ